อัดครับคันนี้คันเล็กคันเล็ก
คันเล็กเล่น
เล่นมือนะ
มือบวมไปแล้ว
เล่นมือไปแล้วครับ
ไอ้กดมาอีกแล้วกดขา
นี่ครับผม
แทบจะทิ้งคันแพง
ไอ้อ่านว่าไงอ่าน
ๆเดี๋ยวตายเลยวะ
ไอ้นี่มีปลาใหญ่
ผม
ไหลเล่นแล้ว
ทางนี้
นี่ สามฟันเหรอ ไหนตัวอะไรมาดูดิ
กดยังไง พี่เราตกอยู่ตั้งนานไม่กิน
เอ้ยได้อีกแล้ว
ว้า
เอาแล้วหัวเรือเล่นแล้ว โดดมาเลย
กล้วยทอดเลย
<laughs> โดนไหมแต่ท็อป โดน
เจี๊ยบ
ลูกกระเจี๊ยบเหรอ ไหนตัวอะไรมาดูดิ
กดยังไง พี่เราตกอยู่ตั้งนานไม่กิน
เอ้ยได้อีกแล้ว